ในปัจจุบันเนี่ยในกรุงเทพมหานครมีการเพิ่มประชากรที่อยู่อาศัยมากขึ้นทำให้เกิดขยะมูลฝอยเพิ่มขึ้นในลำคลองเช่นพวก ขวดน้ำพลาสติกเศษโฟมถุงพลาสติกต่างๆเนี่ยนะคะก็ลอยอยู่ทำให้เกิดการหมักหมมของเชื้อโรคแล้วก็ยังเป็นปัญหาทำให้เกิดการอุดตันของท่อระบายน้ำด้วย ทีนี้ จากปัญหาเหล่านี้กรุงเทพมหานครปกติก็มีการเก็บขยะอยู่แล้วคือเขาจะใช้เรือขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่เนี่ยขึ้นไปบนเรือแล้วใช้สวิงเนี่ย ช้อนขยะขึ้นมาเก็บไว้บนเรือนะคะเราก็เลยเกิดแนวคิดที่อยาก ประดิษฐ์หุ่นยนต์คือนำเอาเทคโนโลยีมาช่วยแก้ปัญหานี้
หลักการทำงานของหุ่นยนต์นี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยหนึ่งส่วนใบพัดไว้ควบคุมความเร็วของเรือ สองหางเสือที่สามารถปรับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้สามระดับ สามส่วนที่เก็บขยะด้านข้างและด้านหน้านะครับก็ส่วนที่เก็บขยะด้านข้างก็คือจะเก็บขยะบริเวณข้างเรือเทเข้าสู่ตะกร้าภายในเรือ และชุดเก็บขยะด้านหน้าจะทำงานแบบ conveyor ตักขยะจากผิวน้ำเข้าสู่ตะกร้าขยะภายในเรือ และสี่ส่วนสุดท้ายก็เป็นกล้องไว้ส่งสัญญาณภาพเพื่อมาควบคุมอีกทีครับ
ประโยชน์ก็คือว่าหุ่นเนี่ยจะช่วยลดแรงงานคือหุ่นทำงานแทนคนได้แล้วก็ ในกรณีที่ขยะมีพิษเนี่ยหุ่นก็เข้าไปเสี่ยงกับสารพิษเหล่านั้นแทนคนค่ะ